กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องถั่วกันอีกแล้วนะทุกคน เนาะกับช่อง wama สตาเวกัสของเรานะทุกคนเนาะ วันนี้น้องถั่วก็อยู่กับภาค 4 นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภาค 4 กลับมาเล่นอีกรอบจะปังหรือพังนะทุกคนนี่นะ ในห้องก็มีผู้เล่นอยู่ 3 คนรวมกับน้องถั่วแล้วนะคะ location ก็อยู่ข้างล่างนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะพังหรือเปล่า ไปกันต่อที่เบส2 บาทเหมือนเดิมเลย แต่ของ น้องถั่วก็จะใช้เป็นปืนเลเซอร์นะทุกคน นี่เพราะว่าภาคนี้เราต้องใช้เป็นปืนตัวนี้นะทุกคน ปืนกระสุนไม่ไหวค่ะทุกคน ไม่ชอบอะไรเบาๆนะ นี่มังกรมังกร ผู้เล่นก็เข้ามาเต็มห้องแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าภาคนี้ก็คือ มีผู้เล่นเยอะนะทุกคน ภาค 4 ของเรา เป็นภาคฮิตภาคฮอตเลย โอ้โห เฮ้ย ยังไม่สั่น ยังไม่สั่น หนาแน่นซะเหลือเกิน ภาคนี้ เอ้ย โอ้โห ทางนู้นได้แต่เรายิงนานมากเลยนะ ลอง เปลี่ยนปืนก่อน ยิงปืนธรรมดาไปก่อน เพราะว่าค่อนข้างที่จะ เริ่มตึงๆแล้ว โอ้โหไม่แตกจริงดิ เฮ้ย ล็อกเป้าอะ เราต้อง ลดแล้ว นี่ มาเลย200โอ้โหทำไมด่านมันเปลี่ยนเร็วจังวะ ด่านปวดหัวอีกแล้ว เออ อุ้ยใครได้วะ เออเป็นเราได้วะ เงินจะหมดแล้วไม่ใช่อะไร กว่าจะแตก จับจุดปลาหมึกไม่ได้เลย โอ้โห มาอีกหนึ่ง150 Smart Hammer นี่มายากนะรอบนี้ โอ้โห เหนียวมาก โห ไม่แตกเลยทุกคน เอาจริงดิ Laser Beam ยังไง ไม่แตกของจริงนะเนี่ย มาคูณ เฮ้ย แค่นี้จริงดิ โอ้โห ยิงไปซะแบบ เฮ้ย เอานี้ดีกว่า สว่าน เหมือนเขาไม่ค่อยแตกให้นะ ตอนนี้ก็คือผู้เล่นเหลือแอดคนเดียวเนี่ย นี่ มา เหลือคนเดียวก็เอาคนเดียวแม่งเลย โอ้โห มาเป็นพวง มาเป็นพวง นี่ กินเรียบเลยคนเดียว นี่ เฮ้ย เอาปลาทองดีกว่า ว้าว level up อะไรเนี่ย คุณพี่เหลือเงินไม่เท่าไหร่ เข้ามาเล่นแป๊บเดียวนะ คนข้างๆ อ่ะ เต็มห้องเล่นละ โอ้โห ข้างบนก็คือเงินไม่ต่างกันนะทุกคน ทำไมไม่แตกให้จะได้เล่นแบบ <laughs> สนุกสนุกกันทุกคน หนวดแบบว่าแข็งมาก ไม่มีใครได้เลยนะทุกคน ปลาหมึกรอบนี้ เป็นตึงๆ เฮ้ย กงล้อ ไหนๆก็ จะหมดแล้วก็เอาให้มันหมดไปเลย ใจมันสู้ เฮ้ย โอ้โห รถแบบ <laughs> เรียบร้อย หมดแบบของจริงเหลืออีกไม่กี่นัดนะทุกคน ด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วกัน เหลืออีกไม่กี่นัด เอาให้มันหมดไปเลย อ่ะ โอเคทุกคน 0 บาทจริงๆ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเนาะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่หมดจริงๆนะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน เดี๋ยวมาล้างแค้นคืน แก้แค้นคืนนะ วันนี้แอดต้องขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคนเนาะ ก็สวัสดีค่ะ